สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องสัจธรรมส่องทางทรูไกด์ ช่องที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนาประวัติศาสตร์และข้อคิดจากสัจธรรมของโลก วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่น่าสนใจเกี่ยวกับศาสนาอิสลามในตะวันออกกลางว่ามีกี่ประเทศที่ใช้เป็นศาสนาประจำชาติ และอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้ศาสนาอิสลามหยั่งรากลึกในภูมิภาคนี้ มาติดตามกันได้เลยครับ ศาสนาอิสลามถือเป็นศาสนาหลักของภูมิภาคตะวันออกกลาง ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของศาสนาและยังคงมีบทบาทสำคัญในทุกมิติของชีวิตผู้คนตั้งแต่การเมืองวัฒนธรรม ไปจนถึงกฎหมายวันนี้เราจะมาดูกันว่ามีกี่ประเทศที่กำหนดให้อิสลามเป็นศาสนาประจำชาติ และเพราะเหตุใดศาสนานี้จึงเป็นแกนกลางของภูมิภาคนี้ครับ ประเทศที่กำหนดให้อิสลามเป็นศาสนาประจำชาติ ปัจจุบันมีกว่า 15 ประเทศ ในตะวันออกกลางที่บัญญัติให้อิสลามเป็นศาสนาประจำชาติ ซึ่งรวมถึงซาอุดีอาระเบีย อิหร่าน อียิปต์ สหรัฐอาหรับ เอมิเรตส์ กาตาร์ โอมาน และคูเวต เป็นต้น โดยแต่ละประเทศมีแนวทางการปกครองและกฎหมายที่อิงกับหลักการอิสลามแตกต่างกันไป เหตุผลที่อิสลามเป็นศาสนาหลักของตะวันออกกลาง 1. แหล่งกำเนิดของอิสลาม ศาสนาอิสลามเกิดขึ้นในนครมักกะและนครมะดีนะห์ ซาอุดีอาระเบีย และขยายตัวไปอย่างรวดเร็วในช่วงศตวรรษที่ 7 2. อิทธิพลของจักรวรรดิอิสลาม อาณาจักรอุมัย และอับบาซียะห์เผยแพร่อิสลามไปทั่วภูมิภาค ทำให้ศาสนากลายเป็นส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์ท้องถิ่น 3. กฎหมายชาริอะห์หลายประเทศใช้หลักศาสนาในการกำหนดกฎหมาย เช่นกฎหมายครอบครัวการเงิน และระบบศาล 4. วัฒนธรรมและประเพณีวิถีชีวิตของชาวตะวันออกกลางส่วนใหญ่ผูกพันกับอิสลามตั้งแต่การแต่งกายอาหารไปจนถึงวันหยุดสำคัญ สถานที่สำคัญทางศาสนาในตะวันออกกลาง 1. กะบะ ซาอุดีอาระเบีย ศูนย์กลางของการทำฮัจญ์และอุมเราะห์ 2. มัสยิดนบวี มะดีนะห์ ซาอุดีอาระเบีย หลุมฝังศพของศาสดามุฮัมมัด สอน 3. มัสยิดอันักซอ เยรูซาเล็ม ปาเลสไตน์ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อันดับ 3 ของอิสลาม 4. เมืองคูฟาและนยัฟ อิรัก มีความสำคัญต่อชาวมุสลิมชีอะห์ ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาประจำชาติของหลายประเทศในตะวันออกกลาง ไม่เพียงเพราะเป็นแหล่งกำเนิดของศาสนาเท่านั้น แต่ยังเพราะความเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมกฎหมาย และประวัติศาสตร์ของภูมิภาคนี้หวังว่าวันนี้ทุกท่านจะได้รับความรู้ที่เป็นประโยชน์นะครับ และถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสัจธรรมส่องทางทรูไกด์เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ เกี่ยวกับศาสนาและประวัติศาสตร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ